สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่กาลครั้งหนึ่งนะฮะกับผมเคนโดครับเราได้คุยกับศิลปินในสังกัดของ Topline Music ครับกว่าที่จะมาเจิดจรัสเป็นดาวที่มีแสงที่สวยงามเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนทั่วประเทศครั้งหนึ่งในชีวิตเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะประสบความสำเร็จวันนี้เราจะได้พูดคุยกับหมอลำซิ่งคนรุ่นใหม่ฝ่ายหญิง ปฏิเสธไม่ได้ว่าเอ่ยชื่อเธอแล้วตอนนี้เธอก็คืออันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับแพรวพราว แสงทองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องชื่นชมก่อนชื่นชมในความพยายามของแพรวมากเพราะว่าได้มีโอกาสไปบ้านแล้วก็ไปเปิดวงของแพรวรู้ว่าสถานที่ที่แพรวพราวเกิดเนี่ยมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จเลย
ค่ะ
ย้อนกลับไปในวัยเด็ก
ค่ะ
แพรวเกิดที่ไหนครับ
เกิดที่จังหวัดยโสธรนะคะ อยู่ที่ บ้านหินเหล็กไฟ ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร
ซึ่งมันไกลมากกว่าผมจะเข้าไปถึงผมยังรู้สึกเลยว่า
ไกลมากค่ะ
บ้านหมู่บ้านนี้จะมีผู้คนหรือเปล่าเพราะเราไม่เคยไป
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปถนนก็เล็กๆอ่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีไฟตามทางสักเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วเท่ากับอายุของแพรว
ค่ะ
ก็น่าจะไม่ใช่ถนนแบบนี้
ไม่ใช่แน่นอนค่ะ
ไฟก็จะไม่เยอะแบบนี้
<laughs> ไม่มีค่ะ ทางนี่เป็นทางลูกรัง
ความลำบากก็ต้องมากกว่านี้
มากค่ะ
ตอนเด็กๆเด็กหญิงแพรวพราวเห็นอะไรบ้างในครอบครัวของตัวเอง
เห็นการ ทำนา อันดับแรกเลยคือ พ่อแม่มีอาชีพทำนา
ครับ
ทำนา ลำบาก เห็นความลำบาก เห็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอก ลำบากนะ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะ ความรู้สึกของแพรวนะคะ
ครับคือคุณพ่อคุณแม่นี่ลงนาทำนาอย่างหนักมาก
ใช่ค่ะ
แล้วเราเป็นลูกสาวด้วย มีพี่น้องกี่คนครับ
สองคนค่ะ
พี่คนหนึ่งเป็น
เป็น แม่บ้าน เป็น
ก็คือเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ถ้าเรื่อง เป็นผู้หญิงเป็น
เป็นสองสีพี่น้อง
ค่ะ
ใช่ไหมครับตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงยังไงครับให้เราลำบากด้วยไหมให้ลงทุ่งลงนาให้ช่วยเหลือทุกอย่างหรือว่า คุณพ่อคุณแม่ลำบากละไม่อยากให้ลูกลำบากก็เลี้ยงแบบสบาย
ค่ะ ไม่เลยค่ะ คือเขาจะพ่อกับแม่หนูจะเลี้ยงให้ช่วยเหลือตัวเอง ให้เอาตัวรอด คือเสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้าไม่ได้เรียนก็คือต้องดำนาเกี่ยวข้าว ลกหญ้าข้าว ก็คือว่า โอ้ยบ่อยากให้ฮอดเสาร์อาทิตย์เด้ขี้คร้าน
เมื่อย
แต่ก็ไม่มันก็คือเป็นวิถีชีวิตของเราที่เราต้องทำ
ครับ อืม
ก็รู้เลยว่าจำได้ว่าตอนเด็กๆจะชอบดูละคร
อืม
จากวงเกาะเพชรเจ็ดสี
อืม
ดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเอียง
นาง 12
นั่ง12คือจบหนังตัวนี้ ถ้าจบปุ๊บแม่ให้ดูพ่อให้ดูให้ดูละครก่อน
อืม
ถ้าจบตัวนี้ปุ๊บต้องลงทงแล้ว
ให้มีความบันเทิงบ้างเล็กน้อย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าให้ลำบากไปเลย
ค่ะก็ให้
โทรทัศน์สมัยของแพรวเนี่ยที่บ้านมีโทรทัศน์แล้วหรือว่ายังต้อง
มี ขาวดำขาวดำ
เป็นขาวดำ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ายังต้องไปดูบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่
<laughs> ตอนนั้นมีค่ะจำได้ว่ามีแล้วค่ะ
มีแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะมีแล้วค่ะ
เมื่อคุณพ่อคุณแม่ให้เราได้ดูทีวีสักหน่อยวัยเด็กนะให้เขาได้มีความสุขในการดูหนังฟังเพลงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ลงนา
ลงนา
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
อุ้ยตั้งแต่ช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ซักผ้าเป็นล้างถ้วยเป็น เพิ่นกับผ้าลงทงแล้วไปหน้าแล้วไปหาปลาขอนไปสอนไปคือเล็กๆน้อยๆคือจำได้ว่า
ครับ
ไปลกการับจ้างแม่เจ้าของ
อืม
แม่ก็จะบอกว่าอยากได้เงินไหมอยากได้เงินบ่ล่ะลูก
อืม
เลิกเรียนถ้าเลิกเรียนถ้ามื้อใดที่บ่แม่นเสาร์อาทิตย์เลิกเรียนถ้าอยากได้เงินก็ไปลกกาแม่สิให้มัดละบาทมัดละบาท
ครับ อืม อืม
ก็คือเหมือนแกจะทำให้เรารู้ว่าคือเงินกว่าจะได้มาแต่ละบาทมันลำบากมันเหนื่อยไม่ใช่ว่าคุณจะอยู่เฉยๆพ่อแม่ให้ตังค์ใช้ไม่ใช่
คือเราต้องรู้ว่าเงินมีคุณค่า
ค่ะ
พ่อกับแม่เหนื่อยนะกว่าจะได้เงินในแต่ละบาทมาให้กับเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมดูที่หน้าจอนะครับนี่เป็นภาพของน้องแพรวพราวสมัยเด็กๆคือไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนแพรวพราวในสมัยนี้ ตอนนั้นก็คงจะ ลงทุ่งลงนาบ่อยคือผิวดำกว่านี้เยอะ
ค่ะ เยอะค่ะเยอะเป็นอีเป็ด
อืม
ลุงจะชอบเรียกอีเป็ดอีเป็ด คือลูกเป็ดเหมือนเขาจะเปรียบเทียบเป็นลูกเป็ดขี้เหร่
ครับ
ขี้ห้ายหลายแหล่ๆดำ
ไม่ได้มีแววเลยว่าวันหนึ่งจะเป็นศิลปินเป็นดาราเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นคนที่ออกหน้าจอทำให้คนมีความสุขเพราะว่าตัวเองทั้งดำทั้งขี้เหร่
ๆไม่เลย ใช่
แล้วก็ชีวิตก็ห่างไกลจากการที่จะเข้ามาประสบความสำเร็จเรื่องของการเป็นนักร้องมาก
ใช่ค่ะ
คราวนี้แพรวเริ่มรู้ตัวเองว่าเราจะเป็นนักร้องแต่เมื่อไหร่
คือเริ่มชอบ พ่อกับแม่จะชอบเปิดเพลงจินตลา
อืม
สาธิตทองจันทร์แต่ก่อนเนาะจะมีเทปม้วนเทป
ครับ อืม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 
แล้วก็วิทยุแล้วก็จะเปิดวิทยุท่านิ่นม้วนเทปก็จะเป็นส่วนมากก็จะเปิดจินตลาชอบมากแพรก็ฟังม่วนหลายคือตอนเช้าตื่นนอนจะได้ฟังเลยแกจะเปิดทุกเช้าทุกเช้าแล้วมันก็จะซึมซับทำไมเราชอบจัง
ครับ อืม เริ่มขยับปากตาม
คือมักแท้คือม่วน เริ่มขยับปากตามตอนนั้น
เริ่มไปหลบร้องตามมุมต่างๆ
ใช่ใช่ค่ะตอนนั้นฮันนี่ศรีอีสานตอนนั้น
อืม
คือตอนนั้นยังจำความไม่ได้นะแต่ว่าคือแม่เล่าให้ฟัง
ครับ
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วย
อืม
น้ำตาไหลพังเต็มถ้วยคือเราร้องไม่เป็นแต่ว่าเราจำได้ว่าน้ำตาไหลพังเต็มถ้วยเราก็จะร้องวนไปวนมาอยู่นี่
อยู่อย่างนี้แหละ
อ่า
เลยไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องเป็นนักร้องแต่รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบ
ค่ะ
พอรู้ว่าตัวเองชอบและพัฒนามาเรื่อยๆเคยไปบอกเพื่อนบ้านไหมไปบอกเพื่อนไหมว่าเฮ้ยพี่เฮ้ยแก วันหนึ่งหนูจะเป็นนักร้องให้ดูเคยไปคุยให้ใครฟังไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่เคยเลยยังมีความอาย
อืม
จะบอกว่าเป็นคนที่ขี้อายที่สุด
ครับ
แต่ว่าอยู่กับพ่อกับแม่เป็นคนที่สดใสร่าเริงแต่ว่ากับคนอื่นกับครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนนี่ขี้อายจะเป็นคนที่ขี้อายคืออาจารย์ที่โรงเรียนบอกว่า
อืม ครับ
เรียบร้อยมากเธอเป็นคนที่เรียบร้อยมาก อ่า
ดูสิ ทั้งเรียบร้อยทั้งเป็นลูกเป็ดขี้เร
<laughs>
แล้วก็ ไม่ได้กล้าที่จะไปบอกคนอื่นว่าฉันจะเป็นนักร้องแต่ทำไมเธอได้มาเป็นนักร้องแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรเป็นการพลิกชีวิตของแพรวพราวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยนะครับว่าเส้นทางของแพรวพราวมาสู่การเป็นนักร้องมืออาชีพได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาครับ
ค่ะ
กลับมาติดตามกาลครั้งหนึ่งกันต่อครับวันนี้เราอยู่กับแพรวพราว แสงทองนะครับสาวน้อยสู้ชีวิตคนนี้นะครับเมื่อกี้นี้เราคุยทิ้งท้ายในชีวิตวัยเด็กเนาะแพรวพราวก็เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้สบายอะไร
ค่ะ ค่ะ
แถมก็ ไม่รู้จะมาเป็นนักร้องได้ยังไงรู้แต่ว่าตัวเองชอบเส้นสายก็ไม่ได้มี
ค่ะ
แล้วมันมามีแววเริ่มได้เป็นศิลปินได้ยังไงครับคือพี่ก็มองไม่ออก
ค่ะคือตอนนั้นเหมือนพ่อกับแม่แกจะรู้ว่าแพรวเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแต่พอไปเรียนก็ วันเด็กงานวันเด็กจะตื่นเต้นที่สุดเลย
อืม
ฉันดีใจมากงานวันเด็กเมื่อไหร่จะถึงปีใหม่งานวันเด็ก
อืม
อ่าคือพยายามจะแสดงออกให้ครูรู้ว่า หนูมีความสามารถนะ
ครับ
เออคือหนูชอบร้องชอบเต้นเราก็จะบอกว่าเออ คือหนูก็จะพยายาม แต่อาจารย์ก็ชอบให้หนูไป ถ้า ฟ้อนเต้นงานวันเด็กก็จะให้ หนูแถวหน้านะไอเราก็เอ้ยดีใจดีใจ
อืม ครับ
นอนไม่หลับเลยวันนั้น
อ่ะ
คือวันเด็กเนี่ยคือเราจะแบบพยายามที่จะแบบเสนอตัวให้คุณครูรู้ว่าเราร้องเพลงได้เราอยากแสดงเราอยากเต้นเราอยากฟ้อนใช่
เราอยากแสดง เราอยากร้องเพลง โรงเรียนที่แพรวพราวกำลังพูดถึงก็คือโรงเรียนตอนเปิดวงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะบ้านโคกอกหินเหล็กไฟโรงเรียน
ซึ่งคุณครูทุกท่านก็ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะแต่ไม่ได้อยู่ทุกท่านแต่ว่าครูที่ หลัก ที่บอกว่าเธอเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าฉันไม่อยากเชื่อว่าเธอเป็นหมอลำไปฟ้อนไปเต้นได้ยังไง
อืม อืม
ฉันไม่อยากเชื่อในสายตา
จนวันนี้คุณครูได้เห็นว่ามันเป็นจริงแล้ว
ค่ะ
เริ่ม งานโรงเรียนหรือว่างานเล็กๆน้อยๆก็จะมีเด็กหญิงแพรวพราวเนี่ยไปเต้นอยู่ข้างหน้าไปร้องอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่อยมากี่ปีครับมันเริ่มที่จะมีคนเห็นแววว่าจะต้องไปเป็นศิลปินละหรือว่าเราผลักดันตัวเองให้ไปเป็นนักร้องได้ยังไง
ตอนนั้นมันยังไม่ชัดเจนก็ตามประสาเด็กน้อยแต่พอเราจบป.6
อืม อืม
ไปขึ้นเรียนม.1 อาจารย์ให้เลือกชมร
อืม
มเอาละ
เอาละ
ที่กูละ <laughs> เราก็เลือกชมรมโปงลาง
<laughs> อืม
แล้วอาจารย์ก็บอกว่าให้ลงชื่อว่าเรามีความสามารถอะไรบ้างเราสามารถเล่นดนตรีพื้นบ้านเป็นไหมฟ้อนรำหรือว่าร้องเป็นไหม อาจารย์ก็ถามใครร้องเพลงเป็น คือเราไม่ได้คิดอะไรเลยเราไม่ได้สนใจใครเลยในขณะนั้นใครร้องเพลงได้ หนูค่ะ
ยกเลย
ยกเลยแล้วอาจารย์ก็ขำ โอ๊ยเพิ่นว่า
ซีเฮดได้ตี
แก ขี้ให้แหล่ๆเพิ่นว่า
ครับ
แกก็ขำแกบอกว่าเออมันสิเป็นอยู่บ่นั่งอันนี้
อืม อืม
อย่างนี้แล้วทีนี้อาจารย์ก็เลยบอกเออมั่นใจบ่ มั่นใจติอีหล่าอันนี้นะก็เลย
มั่นใจค่ะ
ค่ะค่ะหนูมั่นใจค่ะ อาจารย์ก็มีโอกาสไปซ้อมไปออกงานอาจารย์งง ว่า อีแหล่มันเฮ็ดได้
คือเข้าใจครับคนที่มีเลือดของความเป็นศิลปินเนี่ยเขาจะไม่ได้เต้นรำอะไรตลอดเวลาก็อยู่ธรรมดาก็เป็นคนเรียบร้อยธรรมดานี่แหละแต่เวลาขึ้นเวทีเมื่อไหร่องค์ลง
ค่ะ ค่ะ
แพรวพราวใช้คำนี้ได้ไหม
ค่ะ
ครูก็เลยงึดอ๋ออยู่ข้างล่างเรียบร้อยมากแต่พอแต่งหน้าทำผมปุ๊บเนี่ยกลายเป็นอีกคนหนึ่งเลย
งึดค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
ใช่ เป็นอย่างนี้ค่ะ
จนแสดงกับชมรมไปเรื่อย
ชมรมคือเป็นวงโปงลางของโรงเป็นนักร้องนำ
ๆอืม
ในวงโปงลางไปแล้วนะคะแล้วก็
ครับ
ช่วงแต่ว่าย้อนกลับมาตอนอยู่ป.5 จะขึ้นป.6
อืม
คือมีโอกาสได้ไปเป็นแดนเซอร์ ในวงพี่รินดาประกอบบุญ
อืม
เป็นลำซิ่งที่ดังมากในตอนนั้นเราเคยไปเต้นให้เขา
อ่า
คือแบบโอ้ยดีใจมากได้ขึ้นเวทีนะคะแล้วก็ห่างไปช่วงหนึ่งเพราะว่าเราก็เรียนด้วย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมาก็มาร่วมงานกับโปงลางโรงเรียนอยู่ม.2 ไปเรียนรำกับอาจารย์สมุนไพร
อืมตอนนี้เริ่มที่จะ
ค้นพบตัวเองและค่ะ
ฝึกตัวเองเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
พอไปเรียนรำเสร็จปุ๊บ มีใครมาจีบให้ไปเป็นนักร้องหรือว่าเราผลักดันตัวเองยังไงฮะ
พยายามผลักดันตัวเองค่ะพยายาม
ไม่มีแมวมองมาเห็นเลย
ไม่มีค่ะแต่พอไปสักพักหนึ่งเคยมีครั้งหนึ่งคืออาจารย์ อะไรนะที่เป็นพี่ชายของพี่แมวจิรศักดิ์จิรวัฒน์ปานพุ่ม
อ่าครับ
พี่จิรวัฒน์ปานพุ่มได้ยินข่าวว่ามีเด็กน้อยคนนึงเขาร้องเพลงเขาเสียงดีเขาอะไรแล้วเลยไปดูเอาให้นามบัตรว่าหนูถ้าหนูสนใจหนูโทรหา
ครับ
นะ
อาจารย์นะ
ค่ะโทรหาอาจารย์นะอาจารย์จิรวัฒน์จำได้ตอนนั้น เราก็กลัวว่าเคยในค่ายมีผู้ใหญ่อะไรน่ากลัวอะไรเงี้ยคือเราไม่กล้าขนาดนั้น
เป็นคนขี่ย่านอยู่แล้ว
ค่ะเป็นคนขี้ย้านแต่ก็พยายามผลักดันตัวเองให้มีชื่อเสียงในละแวกนั้นในตรงนั้น
คือตอนนั้นผลักดันตัวเองในพื้นที่ตรงนั้นแหละไปแสดงฟรีบ้างรับเงินเล็กๆน้อยๆบ้างเพื่อให้ตัวเองมีชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มดังขนาดไหนฮะดังในหมู่บ้านดังในตำบลดังในจังหวัด
ดังในอำเภอแล้วก็เป็นช่วงม.ปลายที่จะดังระดับจังหวัด
แค่อำเภอ โหมปลาย
คือเหมือนไต่เต้ามาเรื่อยๆ
คือมันก็เริ่มดังจากอำเภอแล้วก็ไปจังหวัดทั้งหมดไม่มีใครผลักไม่มีใครดันดันตัวเองจริงไหม
มีแต่แม่
มีแต่แม่เรานี่แหละ
ค่ะ
ผลักดันดันมีแรงเสียดทานหรือว่าแรงกดดันจากคนรอบข้างไหมครับเช่นคนในหมู่บ้านหรือใครก็ตามที่มาพูดว่า
แล้วก็อาจารย์
ทำไม่ได้หรอก อย่างเธอเหรอจะทำได้มีไหม
ค่ะ แน่นอนค่ะ คนเขาจะมองว่าอาชีพเต้นกินรำกินเป็นอาชีพที่แบบ มันสิไปได้ฮอดซ้าย
อืม
ไปคือเขาไม่ได้มองเราในสายตาที่ดีนะคะเขามองแบบดูถูกเลย อาชีพเต้นกินรำกินนี่เขาหาว่าเราไปขายตัวหาว่าเราไปเต้นไปโชว์
อืม อ้าว
คือเขาคิดอย่างนั้น
คือพูดกันไปต่างๆนานา
คือในสังคมตอนนั้นเขายังไม่ยอมรับเหมือนในตอนนี้แล้วเขาก็มีพนันกันด้วยนะคะ
ครับ อืม
ในบ้านมีพนันกันว่า เล่นบอว่านั่งอันนี้มันสิดังบอมันสิไปได้ฮอดไส
มันจะไปรอดบ่
แม่นค่ะ
ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลย
เมื่อเรารู้ว่าเขาพนันขันต่อกันขนาดเอาชีวิตของเราเนี่ยไปพูดกันแบบสนุกปากสิ่งที่แพรวพราวรู้สึกในตอนนั้นคือ ฉันจะทำยังไงฉันจะท้อฉันจะสู้หรือฉันจะยังไงดี
คือตอนนั้นคือโกรธมากก็คือเด็กเนาะเป็นอารมณ์ที่แบบฉันโกรธ ฉันจะฆ่า <laughs> ฉันอยากจะฆ่าตายเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือ
อืมอืมอืม
หนูจะมีแม่ที่คอยปลอบคอยลูบอยู่ตลอด แม่จะเป็นคนที่
คอยดูแล
แกชอบเข้าวัดฟังธรรมและแกก็จะพยายามที่จะแบบ
ครับ
อย่างนี้นะลูกอย่างนี้นะ
อืม
ใครจะพูดยังไงก็ช่างอย่าไปสนใจเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไร
โหนี่คุณแม่คอยดูแลเราอยู่ตลอดแล้วก็รู้มาว่าแพรวพราวก็คือมีครอบครัว มีคุณพ่อมีคุณแม่นี่ยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาจะทำอะไรเราอยากประสบความสำเร็จก็คือเริ่มมาจากฉันอยากจะทำเพื่อพ่อกับแม่จังเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีความกตัญญูรู้คุณแล้วพอแพรวพราวคิดแบบเนี้ยอุปสรรคทั้งหลายมันหายไปหมดเลยจริงไหม
มันหายไปค่ะเพราะว่าเหมือนเรามีพระในบ้าน คือใครที่อยู่ข้างๆเราตลอดก็คือพ่อกับแม่และอีกอย่างเราก็รู้อยู่แก่ใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อกับแม่สอนคือมีแต่คำดีๆและเราเอามาใช้มันใช้ได้จริง
อืม ครับ อืม
มันสามารถที่จะเราเห็นผล
ครับ
เห็นผลที่แม่สอนมาเราเอามาใช้คือเราให้อภัยแม่บอกว่าให้อภัยเขา
อืม
ช่างเขาอย่าไปคิดอาฆาตอย่าไปคิดอะไรเขาเพราะว่าคนเขาทำไม่ดีเขาจะได้รับสิ่งที่ไม่ดีตอบแทน
โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับและบุญของคุณพ่อคุณแม่พระในบ้านก็ส่งให้แพรวเนี่ย ค่อยๆขยับชีวิตตัวเองมาเรื่อยๆแคล้วคลาดกับอุปสรรค
ค่ะ
จนสุดท้ายมาเป็นนักร้องอาชีพได้ยังไง อะไรเป็นจุดพลิกผันครับมาเจอในห้างได้ยังไงหรือว่าใครเป็นคนทำให้เจอกับโอกาสครั้งใหญ่
ค่ะช่วงนั้นก็คือแพรวไปเจอนายห้างอยู่ในงานพี่บัวผัน คือแพรวเป็นหมอลำน้อยที่รุ่นพี่เขาอุตส่าห์ให้เกียรตินะคะหนูก็ดีใจ
ครับ
ที่แบบพี่ผันเชิญนะแพรวมางานเปิดวงพี่มางาน คือเราได้รับโทรศัพท์จากพี่เขาหมอลำเบอร์ใหญ่เราก็รู้สึกดีใจไปร่วมงานแล้วก็เห็นนายห้างเห็นทุกปี หนูก็ไปช่วยงานพี่ผันทุกปีช่วงนั้น 3-4 ปีก็เห็นเจ้านายทุกปี
คือไม่ใช่ว่าได้โอกาสตั้งแต่ปีแรกนะครับคุณผู้ชมปีแรกก็เจอในห้าง
ค่ะ
ยังปี2ก็ยัง
ค่ะ
ถ้าปี2ถ้าแพรวพราวคิดว่าโอ้ไปไม่เห็นในห้างเห็นฉันเลยไม่ไปหรอกแพรวพราวไม่ได้คิดอย่างนั้นแพรวพราวมาช่วยด้วยใจ
มาช่วยด้วยใจค่ะ
มาช่วยด้วยใจจริงๆแล้วอยากให้คนมีความสุข
ใช่ใจรัก
สุดท้าย กี่ปีครับกว่าจะได้คุยกับในห้าง
ค่ะตอนนั้นก็แพรวก็ไปเจอในห้างก็พยายามที่จะเข้าไปไหว้ในห้างทุกปีนะคะตอนนั้นก็ยังมีความฝันอยู่ว่าเมื่อไหร่ฉันจะ เป็นศิลปินที่มีค่ายมีเพลงของตัวเองแล้วตอนนั้น
เมื่อไหร่นายจะเอ่ยปาก
ใช่ค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือมีคุณสนอง
ครับ
คุณสนองนะคะ ในท็อปไลน์เรานี่แหละโทรไปบอกว่าผมสนองนะ คือตอนนี้นายห้างเขาอยากให้หนูเข้ามา เซ็นสัญญามาดูเงื่อนไขก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
จังหวะนั้นที่
สนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
โทรศัพท์จากท็อปไลน์
โอ้
โทรไปแล้วบอกว่า นายสนใจให้มาเซ็นสัญญา
ค่ะ
นั่นมันคือความฝันของแพรวพราว
ค่ะ
หัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับตุบตับมันคิดอะไรอยู่ครับตอนนั้นโอ้โหโอกาสมาหาฉันแล้วนะฉันจะปล่อยไปเหรอฉันจะกลัวเหรอ
โอ้ย ค่ะ ค่ะ
หรือฉันจะคว้าเอาไว้
ค่ะก่อนหน้านั้นพี่สนองเคยโทรจีบเข้าท็อปไลน์ตั้งแต่พี่ผันเข้าท็อปไลน์ไป 2-3 ปีแต่ตอนนั้นยังเรียนอยู่ก็ดีใจมากๆที่พี่สนองโทรมาคือตื่นเต้นมากใช่เหรอมันใช่เหรออะไรเงี้ยแต่ว่าเราตอนนั้นเรายังติดสัญญาอีกค่ายหนึ่งอยู่แค่ปีเดียวเอง
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เลยบอกพี่สนองไปหนูเหลืออีกแค่ปีเดียวคือเสียดายมากเลยฉันอยากไปตอนนี้ฉันอยากเข้าตอนนี้เลยแต่ว่ามันติดสัญญา
ครับ
พอผ่านไปปีหนึ่งเงียบ2 ปีก็เงียบ พอมา ปีที่3ที่4เห็นเบอร์พี่สนอง อุ้ยแบบคือโอกาสมาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยคือเราก็คุยพอแล้วเข้ามาแล้วก็พี่เด่นก็โทรมาอีก
คือจังหวะมันพอดีกันเลย
โดนช่วง ค่ะ
ทางในห้างให้พี่สนองโทรมาพี่เด่นก็โทรมาตอนนั้นพี่เด่นเข้าท็อปไลน์ละ
ค่ะ ค่ะเข้าแล้วค่ะ
จะชวนแพรวพราวมาร่วมงานด้วยเห็นไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้รู้จักการรอคอย แพรวพราวรู้จักการรอคอยมากกว่า 5 ปีกว่าจะได้มีวันนี้มายืนในสังกัดของบ้านหลังนี้ก็คือ
ค่ะ
Topline Music
ค่ะ
ถ้าแพรวไม่มีความอดทนไม่รอคอย แพรวก็จะไม่ได้รับโอกาสอะไรเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่วันนี้แพรวรอคอยจนมามีวันนี้โอ้ชื่นชมมากๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับพิเศษกว่านั้นครับเพราะว่าแพรวพราวมีเพลงพิเศษครับที่จะขับร้องผ่านทางรายการกาลครั้งหนึ่งเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชช่วงหน้ากลับมาครับ กลับมาติดตามกันละครั้งหนึ่งกันต่อนะครับยังพูดคุยกับแพรวพราว แสงทองนะครับสาวน้อยนักสู้
ค่ะ
ชื่นชมเรื่องของการรอคอยมากรอคอยหลายปีจริงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนจะได้เข้าท็อปไลน์แล้วก็ไม่ได้เข้าสักที
ใช่
รอแล้วรออีกรอแล้วรออีกรวมแล้วก็น่าประมาณ
ค่ะ
4-5 ปี
ค่ะอยากจะบอกว่าคือ มีหลายคนมีผู้ใหญ่บางท่านแบบมาเสนอแบบจะเข้าค่ายนี้ไหมจะพาไปเข้าค่ายเพลงใหญ่ๆจะไปไหมคือไม่ค่ะฉันรอท็อปไลน์อยู่ <laughs> ฉันรอท็อปไลน์อย่างเดียว
คือแพรวพราวเนี่ย ติดตามผลงานของท็อปไลน์
ค่ะ
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าวงการก่อนที่จะดังเนี่ยไปเห็นป้ายโฆษณาตามงานกาชาดงานวัดงานบุญงานบวชจะมีแต่ศิลปินท็อปไลน์วันหนึ่งก็
ใช่ค่ะ ท็อปไลน์ เสียงอีสาน อืม
ฉันจะมีรูปอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าแต่วันนี้ไปจังหวัดไหนก็เจอแต่รูปแพรวพราวเด่นชัยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะดีใจค่ะดีใจแต่ก่อนเห็นแต่เสียงอีสานวาเลนไทน์
ความฝันเป็นจริงแล้ว อืม
พี่บัวผันคือ
อืม
ต้องมีสักวันล่ะต้องมีรูปฉันยิ้มอยู่ตรงนั้น <laughs> กับ แล้วพอมาทุกวันนี้คือเราเห็นแล้วแม่ขับรถผ่านไป
อืม
แม่เห็นป้ายอยู่งานกาชาดอำนาจมันแมนอีหลีอยู่บ่ลูกโทรมาถามเช็คเจ้านายเจ้านายบอกใช่
อืม แมนอีหลี
โอ้ยดีใจ
นี่แหละฮะความฝันของแพรวพราวก็เป็นจริงห่างไกลความเจริญเหลือเกินหมู่บ้านแต่สุดท้ายเธอก็
ค่ะ
ค่อนเอาชีวิตของการเป็นนักสู้ความพยายามความไม่ย่อท้อ
ค่ะ
มันจะเกิดยากลำบากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเราไม่ย่อท้อมันก็ประสบความสำเร็จคนที่เขาเคยต่อว่าเราหรือว่าเคยว่าให้เราว่ายังไงผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้เธอมายืนอยู่เป็นเบอร์ต้นๆหมอลำซิ่งของประเทศไทยแล้ว
ค่ะ
ความดูถูกมันยังมีความหมายกับเราไหมฮะ
ตอนนี้คือไม่ค่ะแต่ว่าต้องขอบคุณคำดูถูกคนที่ดูถูกต่างๆนานา มันทำให้เป็นแรงผลักดันเป็นพลังในชีวิต ว่าสักวันฉันจะทำให้เธอเห็นให้ได้ว่าอาชีพที่ฉันทำมันไม่ได้แบบน่าเกลียดอย่างที่คุณคิด
อืม
คุณจะดูถูกฉันไม่ได้
อืม
แล้วทุกวันนี้คือเหมือนล่าสุดที่แพรมีโอกาสได้ทำบุญปีที่แล้วทำบุญเข้าวัดปีนี้ทำบุญเข้าโรงเรียน
ครับ
มันเป็นอะไรที่ภูมิใจ คือทำให้เขาเห็น ว่าอาชีพที่ฉันทำมันสามารถสร้างประโยชน์ต่างๆนานาให้กับ หมู่บ้านให้กับโรงเรียนทั้งวัดทั้งโรงเรียนทั้งองค์การหลายๆองค์การ
ครับคือเห็นภาพเหมือนกันตอนที่หาเงินเข้าโรงเรียน
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่แพรวได้เรียนตั้งแต่เด็กๆเลย
ค่ะ
วันนั้นก็ได้เงินจำนวน
เยอะค่ะเยอะค่ะ
มาก จำนวนเยอะพอสมควร
ยอด600,000 กว่าค่ะ
600,000 กว่านะครับ
ค่ะ
ที่ไม่รู้หลั่งไหลมาจากตรงไหน
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายเด็กผู้หญิงคนนี้ ก็กตัญญูกับ บ้านเกิดของตัวเอง
ค่ะ
กตัญญูกับโรงเรียนที่ตัวเองได้เรียนมากตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแพรวๆอยากจะบอก คนที่กำลังจะต่อสู้ในชีวิตอะ ว่า เราจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรบางทีบางคนไม่เห็นแม้แต่ว่าฉันจะฟื้นตัวขึ้นมาได้หรือว่าฉันจะประสบความสำเร็จได้อย่างแพรวๆได้ยังไงอยากให้แนะนำหน่อยว่าควรจะเริ่มต้นจากการคิดยังไง
ค่ะ
และเดินต่อในชีวิตยังไง
ค่ะสำหรับแพรวแนวคิดนะคะในการดำเนินชีวิตเนี่ยก็คือว่ามันแน่นอนเราต้องมีอุปสรรค ในการดำเนินชีวิตเราต้องมีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆนานาเข้ามาในชีวิต สำหรับแพรว คือเราใช้หลักในการที่ว่าเราทำดีทำถูกต้อง ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็ กราบไหว้บูชาพระในบ้านคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์คือ เราอย่าลืมตรงนี้เขาเรียกว่าเหมือนแม่จะสอนว่าถ้าเรา
ครับ
กตัญญูรู้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คือเราจะจำไว้ตรงนี้เวลาท้อเวลาเรานึกถึงคนที่เรารักเคารพแล้วก็ให้นึกถึง
ครับ
ปัญหา ให้นึกถึงธรรมชาติว่าธรรมชาติของคนก็คือยังไงยังไง มันไม่ทางมันไม่ได้แบบเรียบรื่นเสมอไปมันต้องมีขลุกขลักบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเรา ก็เอาหลักธรรมมาใช้บ้างในชีวิต
ครับ
เอาคำที่พ่อที่แม่สอนนะคะแล้วก็
อืม
ขอเอา คำสอนของนะคะของในหลวงนะคะที่ ยึดหลักในการทำความดี
ครับ
ค่ะต้องยึดหลักตรงนี้หนูเชื่อว่าทำดีได้ดีหนูเชื่อตรงนี้มากๆทำยังไงเราต้องได้อย่างนั้น
ครับ ครับแล้วก็ทราบมาว่าแพรวพราวก็มีพระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ ค่ะ
ในการสู้ชีวิตเพราะว่าพระองค์ท่านได้ทรงงานเหน็ดเหนื่อยมากให้กับประสบกนิกรของเรา
ค่ะ
เรายังได้ทันดูข่าวในพระราชสำนักตอนที่เราเด็กๆจำได้ใช่ไหมครับว่า
ดูค่ะ จำได้ค่ะ
เราเห็นพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปทุกพื้นที่ของประเทศไทย
ใช่แล้วค่ะ
ทุกจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่พระองค์ไม่เสด็จ ไปเยี่ยมเยือนประสบกนิกรพระองค์ทำงานเหน็ดเหนื่อยมากเรามีพระองค์เป็นแรงบันดาลใจวันนี้แพรวพราวก็มีเพลงพิเศษอยากให้เล่าถึงบทเพลงนี้หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว สำหรับบทเพลงนี้นะคะเป็นบทเพลงที่พี่สาวคนหนึ่ง ได้แต่งให้หนูนะคะซึ่งตอนนั้นหนูกำลังอยากได้เพลงที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะก็มีพี่คนหนึ่งซึ่งเราไม่ได้สนิทกันเลย แต่ว่าพี่เขามารู้จักเราและเหมือนเขาจริงใจกับเรามากๆแล้วก็แต่งเพลงให้พี่ไม่คิดตังเลยคือให้หนูไปร้องหนูอยากให้พี่อยากให้หนูร้อง
ครับ
หนูก็เลยเอามาอ่านดู คือแบบซึ้งมาก
อืม
แล้วก็ในเนื้อเพลงก็คือเป็นชื่อเพลงว่าตามรอยพ่อ
ครับ
นะคะ ก็ ซึ้งอ่ะ เนื้อเพลงก็คือเนื้อหาของพ่อเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยสอนให้ลูกทำความดีคือในเนื้อเพลงก็คือตามรอยของพ่อ อาจจะเป็นแรงบันดาลใจของใครได้หลายคนนะคะสำหรับพระองค์ท่านนะที่สั่งสอนประชาชนคนไทยของเรา นะคะซึ่งแพรวพราวก็ ยังยึดหลักตรงนั้นนะคะยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะที่พระองค์ท่านสอนนะคะแล้วก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดียังไม่เคยร้องที่ไหนเลยนะสำหรับบทเพลงนี้นะคะ
ครับ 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 ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงนี้พร้อมๆกันนะครับเป็นเพลงที่มีความหมายกับชีวิตของแพรวพราวแสงทองอย่างมากเพราะว่าเธอคนนี้ตามรอยพ่อตามรอยพระราชดำรัสของพระองค์ท่านแล้วก็ดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้นะครับหมดเวลาของการละครั้งหนึ่งครับเราจะลาไปด้วยเพลงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการมาพูดคุยกันในรายการ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแพรวพราวแสงทองนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ เราทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะครับสวัสดีครับ
บอกหักจังได้ สิให้พ่อได้ยินลูกบอกรักในทางที่ถูก คือลูกสิทำความดี บารมีพ่อหลวงครอบคลุมอยู่ทุกที่ ทรงสั่งสอนให้ทำดี ตราบที่ชีวิตยังอยู่ พ่อหลวงห่วงลูกทุกๆย่อมยาทรงห่วงชาวปวงประชาเสด็จป่าลำบากยากเข็ญ เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตนลูกๆทำเป็นพระกรุณา มากมายที่เห็นพ่อหลวงของไทยยิ่งใหญ่เหนือโห เสด็จสู่สวรรค์ลาลับพ่อหลวงของเรา คนไทยหัวใจแสนเศร้า ดวงใจ สิขาดร้อนร้อน นอนดูภาพถ่ายในทีวีทุกบททุกตอน เจ็บปวดหัวใจอาวรณ์ซบหน้ากับหมอนนอนคิดทอดพ่อ ภาพพ่อหลวงไทยสถิตในใจลูก ขอให้พ่อมีความสุข อยู่แดนสวรรคาลัย บ่ต้อง ห่วงลูกพ่อจ๋าพักให้สบาย ลูกเกิดบนพื้นดินไทยสิตั้งใจ ตามรอยของพ่อ